สวัสดีเด้อจ้าพ่อพี่น้องออมสินเองเนาะจ้าเนาะอยู่เมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์เนาะจ้าเนาะมื้อนี้นะคะออมสินนะคะก็เฮ็ดงานตามปกติละค่ะทุกคนค่ะ อากาศหนาวบ่ถามว่าหนาวก็หนาวจ้าพ่อพี่น้องก็ต้องไปเฮ็ดงานเนาะตามสไตล์ออมสินล่ะค่ะบ่ว่าแต่ออมสินดอกคิดว่าเนาะทุกคนละก่อนเนาะเดินทางไปเฮ็ดงานกันนะคะ มีงานเฮ็ดเฮาก็ยังว่าไคแน่เนาะค่ะ ทุกคนถ้าเฮาบ่มีงานเฮ็ดมื้อใดนี่โอ้โฮคิดยากนำอยู่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ออมสินเลิกงานประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าเด้อค่ะ ตอนนี้ที่ทุกคนเห็นนะคะ ออมสินก็เฮ็ดงานอยู่คลินิกก่อนเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้จะหกโมงแลงเอ่อหกโมงเช้าแล้วนะคะ ออมสินก็ต้องเข็นขยะนะคะ ไปไว้ด้านหน้าเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวตาหมูก็มารับออมสินนะคะหกโมงยี่สิบเอ็ดออมสินก็ต้องเดินทางนะคะ ไปคลินิกตอนบ่แม่นไปคลินิกเนาะออมสินเว้าผิดไปที่อ่าโรงงานต่อนะคะ ทุกคนค่ะ ช่วงนี้ที่ตาหมูไปรับออมสินกลับมาจะเป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ ทุกคน ออมสินก็กินปลาร้าละค่ะกับน้ำซุปนะคะ มีไปรษณีย์มานะคะ เพราะว่าออมสินสั่งผักออนไลน์นะคะ จากพี่เพื่อนที่อยู่อังกฤษนะคะ สั่งมานะคะ ก็จะมีพวกใบกะเพราค่ะ ที่ออมสินบ่มีเนาะแล้วก็โหระพานะคะ ผักชีจีนนะคะ แล้วก็ผักชีลาวนะคะ แล้วก็กวางตุ้งนะคะ ที่ออมสินไปสั่งมา เดี๋ยววันพฤหัสนะคะ ออมสินนะคะจะไปปลูกแล้วจ้า หลังจากที่เอ่อเบิ่งผักเบิ่งหยังเสร็จเรียบร้อยออมสินก็ซักผ้าค่ะ ทุกคนค่ะ เพื่อที่จะซักผ้าเป็นปีแรกนะคะ เป็นบ่แม่นปีแรกเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เอาออกมาจากด้านนอกเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันอ่าให้ให้เสื้อผ้ามันมารับลมแน่นะจ๊ะผ้ามันสิได้บ่อับเนาะจ้ะเนาะกุหลาบนะคะสองหม้องนี้นะคะบ่แม่นมาถวายพระเด้อจ้ะตาหมูนะคะเพิ่นซื้อมาง้อออมสินเด้อพ่อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นน่ะเอ่อลืมนะคะว่านัดกับออมสินไว้ว่าจะไปร้านบุฟเฟ่ต์ในช่วงครบรอบวันแต่งงานนะคะ นางลืมนางก็ไปกินข้าวอิ่มมาเรียบร้อยแล้วจ้าว่าพี่น้องข่อยละสูนหลายนะคะ นางก็เลยเอากุหลาบนะคะมาง้อออมสินเนาะจ้ะเนาะออมสินว่าง้อจั่งใดก็บ่พอดอกต้องพาไปกินมื้อต่อไปนะคะเว้าแล้วก็ยังสูนอยู่เด้อพ่อพี่น้องบ่แม่นว่าบ่สูนเด้อเครียดแรงคักนะคะเออร้านนี้นะคะ ทุกคนคะเขาเจ้านะคะ เขาจะปิดร้านแล้วเด้อจ้ะก็เลยซื้อนะคะ เขาก็เลยให้ส่วนลดเยอะมากนะคะ ซื้อสมุดมาไว้นะคะสำหรับจดบันทึกนะคะเอ่อเรื่องราวต่างๆ แล้วก็จดบันทึกสำหรับการเฮ็ด YouTube แล้วก็เฮ็ดเพจนะคะ ทุกคนค่ะรองเท้ารองเท้างามบ่จ้ะทุกคนงามเนาะแต่ก็มองผ่านจ้ะนี่เสื้อ Superdry นะคะออมสินชอบมากนี่สีสีเหลืองนี่สีเหลืองเนี่ยชอบแฮงๆพ่อพี่น้องไม่รู้เป็นอิหยังนะคะ มามาซุปเปอร์ อีหยังก็พรีมาร์กนะคะ ทุกคนค่ะอีหยังก็เพิ่นว่า มาที่พรีมาร์กนะคะ นี่คือเสื้อผ้าที่ออมสินกับตาหมูนะคะ จะซื้อกันนะคะ จะอยู่ในราคาที่ประมาณสามพาวสี่พาวห้าพาวจนถึงแปดพาวถึงแค่แปดพาวส่ำนั้นล่ะค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะ เสื้อยืดที่ออมสินกับตาหมูนะคะสอบเอ่อชอบซื้อใส่นะคะ ทุกคนค่ะ ร้านนี้นะคะร้านซีดีนะคะ มีเรื่องเล่าเนาะจ้ะเนาะตอนออมสินมาอ่าหม้องนี้เลยร้านนี้แหละทุกคนตอนออมสินมาไอ้ปีแรกนะท่องเที่ยวนะตาหมูมีตังนะคะ ก็เลยไปเอาเครื่องซีดีที่เจ้าของน่ะซื้อไว้นะคะ แล้วก็พวกซีดีนะคะต่างๆนะคะ ทุกคนค่ะ เอามาขายอยู่ร้านเมื่อกี้ละจ้ะอุ้ยเอามาประมาณสองถุงใหญ่นะคะ เขาขายให้ข่อยนะคะ ได้สองพาวค่ะ ทุกคนค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็แปดสิบบาทโอ้ยคักแน่นะคะ ทุกคนค่ะบ่ไหวว่าร่ำรวยได้จนของความจนนะคะ แต่ก็อยู่นำกันจนถึงทุกมื้อนี้แหละจ้าพ่อพี่น้อง มาจ้านี่คือร้านบุฟเฟ่ต์นะคะ ที่ออมสินเคยเฮ็ดงานมาก่อนนะจ๊ะสิ่งแรกที่ออมสินชอบก็คือกุ้งนะคะ กุ้งผัดอ่าพริกเผานะคะ ใส่พวกหอมนะจ๊ะอร่อยนะจ๊ะทุกท่าน ปกติแล้วนะคะ ถ้าเขามาที่พวกบุฟเฟ่ต์เนาะเขาก็จะไปที่ starter ก่อนนะคะ พวกของทอดก่อนแม่นบ่ทุกท่าน ออมสินไปที่ main course ก่อนเลยนะคะ อาหารหลักก่อนเลยนะคะ ทุกคนค่ะนี่จะจัดเต็มนะคะ กินเกือบบ่หมดพ่อแม่พี่น้องข่อยละงึดเจ้าของหลายนะคะ หิวแฮงนะคะ กุ้งนี่แบบเน้นกุ้งเลยนะคะ โจนหมูนะคะต้องมาทักนะว่าเธอกินแต่กุ้งเธอบ่กินหอยติว่าติเอามันมีหอยอยู่ติข่อยลืมพ่อพี่น้องนางก็หัวเราะเนาะข่อยก็บ่ได้ถ่ายรูปนางมาให้นะหมู่ออมสินก็ยังเฮ็ดงานอยู่หม้องนี้นะนางก็บอกว่ามีหอยหอยเชลล์น่ะหอยตัวใหญ่นำว่าโอ้ยเสียดายมากเลยบ่ได้ถ่ายทุกคนได้เบิ่งนะคะ แต่ว่าคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ที่ออมสินแนะนำร้านบุฟเฟ่ต์นะออมสินถ่ายไว้อยู่จ้าพ่อพี่น้องก็มากินไอติมกันล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องเค้กเมื่อกี้บ่ได้กินนะคะ มันกินบ่ได้อีหลีค่ะ มันแน่นพ่อแม่พี่น้องข่อยจุกนะคะข่อยเจอเจอไออาหารหลักเข้าไปปั๊บนี่ข่อยนิ่งชะงัดเลยนะคะได้กินนี่ค่ะ ไอติมนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เลยมาใส่พวกไอเขาเอิ้นอิหยังนะพวกน้ำตรงน้ำตาลพวกช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็โรยด้วย อันนี้อย่างน้อยเนาะข่อยก็จำชื่อบ่ได้นะคะ นี่อันนี้ของชอบเลยนะคะ กินนะคะซื้ออ่าบ่แม่นซื้อนะคะ กินแค่สองไม้ก็พอค่ะ ทุกคนค่ะ มันแน่นแฮงนะคะ หูจั่งซี้ค่อยๆ กินเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเอาดีกว่าเนาะข่อยก็มาจัดเต็มเลยนะคะ กุ้งก็เกือบจะสิบโตแล้วเนาะจ้ะเนาะโอ้ยนี่คิดถึงป้ายรถเมล์สมัยก่อนนะคะ ตอนข่อยมาเฮ็ดงานอยู่ร้านนี้ข่อยก็ขึ้นหม้องนี้แหละจ้ะพ่อพี่น้อง ลงรถเมล์ก็ที่หนึ่งล่ะค่ะออมสินนะคะ จนตาหมูนะคะต้องแบบต้องโทรตามตลอดนะคะพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็ส่งสิส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ